เมื่อสาวลาวบอกว่าการได้เมียเป็นคนไทยนั้นคือความโชคดี แต่หนุ่มลาวคนนี้มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป เขาบอกว่าไม่เชิงเป็นความโชคดี แต่มันคือบุพเพสันนิวาสมากกว่า เพราะไม่ว่าจะรักกับคนประเทศไหนก็สามารถที่จะมีความโชคดีและโชคไม่ดีได้ถ้าได้คู่ครองที่ไม่เข้าใจกัน
ตอนนี้ก็อายุ
ก็โชคดีนะ ก็ถือว่าโชคดีได้ดิเนี่ยเมียเป็นคนไทยแม่นบ่
บ่แม่นว่าโชคดีเด้เป็นบุพเพสันนิวาส
โอ
เพราะว่าค้วามรักเนี่ย บ่ได้แบ่งแยก
เจ้าเจ้า
เชื้อชาติ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขุสุขคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 274 และใน EP นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับแรงงานลาวคนหนึ่งที่ทำงานในไทยเป็นเวลา 19 ปีแล้ว ที่สำคัญแต่งงานกับคนไทยอีกต่างหากรายละเอียดของพี่คนนี้จะเป็นอย่างไร จะอยู่ไทยเลยไหมหรือจะกลับมาลาวเมื่อถึงเวลาเราไปฟังกันครับพี่โบเป็นแรงงานลาวที่ไปทำงานในประเทศไทยเป็นเวลา 19 ปีแล้ว ซึ่งพี่เขาเริ่มเข้ามาหางานตั้งแต่อายุ 18 ตอนนี้อายุพี่เขาก็ 37 ปีแล้ว ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีเงินสำหรับการเดินทางด้วยซ้ำแต่เพราะนายจ้างใจดีก็ออกในส่วนนี้ให้ก่อน พี่เขายังให้สัมภาษณ์ให้รู้อีกว่าค่าแรงรายวันในตอนนั้นก็คือ 120 บาท สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือตัวเขานั้นขาดความมั่นใจและกลัวว่าทำไปแล้วไม่โดนใจนายจ้างและเพื่อนร่วมงาน แต่ก็ทำตามที่นายจ้างและเพื่อนร่วมงานบอก แต่พอทำงานได้และสื่อสารกันเข้าใจก็ไม่มีปัญหา จากเมื่อก่อนไม่เคยมีเงิน1,000 บาทในกระเป๋าสตางค์ก็มีเพราะประหยัดอดออมมาณตอนนี้ก็ได้เป็นผู้ช่วยช่าง จากเมื่อก่อนได้120 บาทต่อวันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น300 บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็ประมาณ 9,000 บาทนะครับ พี่โบยังเล่าต่อไปอีกว่าตราบใดที่ยังมีแรงทำงานก็จะอยู่ไทยไปก่อน ซึ่งตั้งเป้าหมายไว้อีก 10 ปี หรือบางทีก็ไม่ถึงแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เพราะไม่ว่าใครก็ตามก็อยากใช้ชีวิตบั้นปลายในบ้านเกิดของตัวเอง พี่โบยังบอกเหตุผลที่เลือกมาทำงานในไทยอีกว่า เพราะภาษาที่ใกล้เคียงกันเข้าใจกันได้ อาหารก็ไม่แตกต่างกันมาก ถ้าไปประเทศอื่น เราไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ก็อาจจะเป็นปัญหา เพราะเราจะต้องเรียนภาษาหรือว่าเตรียมภาษาก่อนแน่นอน เหมือนดังที่แรงงานลาวแรงงานไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้หรืออิสราเอลก็ต้องเตรียมภาษาอย่างน้อย 3 เดือน 6 เดือน อะไรทำนองนั้นนะครับ ประเด็นที่สำคัญของพี่โบคือคลิปสั้นๆต่อไปนี้นะครับพี่ๆก่อนอื่นต้องขออนุญาตช่องชาวลาวคนอินดี้มาณที่นี้ด้วย ดูคลิปจบเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ เราไปดูกัน
ปัจจุบันนี้มีครอบมีครัวหรือยังเลยสร้างครอบสร้างครัวแล้วหรือยัง
ปัจจุบันนี้สร้างครอบครัวแล้วไปแล้วเด้ครับปัจจุบันนี้ก็มีครอบครัวแล้ว
<coughs> เลย มีครอบครัวแล้วเด้อพี่น้อง มีครอบครัวกับคนลาวหรือว่าคนไทยครับ
ก็ฝั่งไทย
มีครอบครัวกับคนไทยแล้วเด้อพี่น้อง
ถือว่าเป็นอาชีพ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคง ຕອນ ນີ້ກໍອາຍຸ
ก็โชคดีนะ ก็ถือว่าโชคดีได้ดิเนี่ยเมียเป็นคนไทยแม่นบ่
ບໍ່ແມ່ນວ່າໂຊກດີເດ້ ເປັນບຸບເພສັນນິວາດ
โอ
ເພາະວ່າ ຄວາມຮັກນີ້ບໍ່ໄດ້ແບ່ງແຍກ
้ เจ้าเจ้า
ເຊື້ອ ຊາດ
โอ้
ຖ້າສອງຄົນຮັກກັນ ຈິດໃຈຄືກັນ ສື່ສານກັນຮູ້ເລື່ອງ ກໍຖືວ່າເປັນບຸບເພສັນນິວາດໜຶ່ງ
โดยโดย โอ้ถือว่าโชคดีได้ดิเมียคนไทยข่อยติจังได๋ผัวคนไทยก็บ่ได้
เท่าที่ฟังจากการให้สัมภาษณ์ของพี่โบเกี่ยวกับครอบครัวของเขาคือแอดชอบมาก เขาตอบได้ถูกใจมาก คำถามจากชาวลาว คนอินดี้ถามว่าคุณสร้างครอบครัวหรือยัง พี่เขาตอบว่ามีแล้วสร้างแล้ว ทางเจ้าของช่องก็ถามต่อไปอีกว่าแฟนเป็นคนไทยหรือคนลาว พี่เขาตอบไปว่าแฟนเป็นคนไทย ที่สำคัญพี่โบยังบอกต่อไปอีกว่า ครอบครัวเขานั้นเป็นครอบครัวที่มั่นคงและอบอุ่นมาก ประเด็นของเรื่องนี้คือประโยคต่อไปนี้ครับ เจ้าของช่องสาวลาวคนอินดี้บอกว่าพี่โชคดีนะที่ได้เมียเป็นคนไทย เพราะตัวเธอนั้นอยากได้ผัวเป็นคนไทยแต่ก็ไม่เคยได้ พี่โบก็เลยตอบไปอีกว่าก็ไม่ใช่ความโชคดีเสมอไป มันคือบุพเพสันนิวาสมากกว่า เพราะในความเป็นจริงแล้ว ความรักเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะแต่งงานกับใคร คนประเทศไหน ถ้าสองคนเข้าใจกันรักกันซื่อสัตย์ต่อกัน และสื่อสารกันรู้เรื่องก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีได้ เท่าที่แอดฟังนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามที่โดนใจมากๆครับ ในมุมมองของแอดนะครับถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยกับพี่ๆมาณที่นี้ด้วยแอดคิดว่าไม่ว่าจะรักกับใครหรือแต่งงานกับคนประเทศไหน มันก็สามารถที่จะมีทั้งโชคดีและโชคไม่ดีได้ทั้งนั้นนะครับ จะบอกว่าโชคดีนะพี่ที่มีเมียเป็นคนไทย แล้วถ้าว่าได้เมียเป็นคนลาว ไม่โชคดีเหรอนะครับใช่ไหมพี่ๆรักกับใครก็โชคดีได้ ถ้าสองคนรักกันดีเข้าใจกัน ให้ความเคารพแก่กันและกัน ที่สำคัญช่วยกันทำมาหากิน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แอดชอบคือพี่เขาบอกว่าความรักเนี้ยไม่ได้แบ่งเชื้อชาติ ไม่ได้แบ่งศาสนา ถ้าสองคนรักกันสื่อสารกันเข้าใจได้ ก็สามารถที่จะเป็นบุพเพสันนิวาสได้ แอดเชื่อและชอบประโยคนี้นะครับ เพราะแอดก็เจอมากับตัวเอง เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ แอดมินเองก็เป็นคนชนเผ่ากลุ่มน้อย ของสปป.ลาวมีภาษาพูดเป็นของตัวเอง และภาษาลาวเป็นภาษาที่2เกิดมาก็พูดภาษาตัวเองก่อน แล้วค่อยเรียนภาษาลาวที่โรงเรียน ถ้าจะเทียบในประเทศไทยก็จะเป็นชาวเขาชาวดอย ประมาณนั้นนะครับ แอดมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือเราต้องแต่งงานกับคนที่พูดภาษาเดียวกัน มีความเชื่อ มีศาสนา มีขนบธรรมเนียมเหมือนกัน เพราะคิดอยู่เสมอว่าถ้าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันจะเข้าใจกันมากกว่า และยอมรับทั้งตัวเราและครอบครัวเราได้ โดยเฉพาะพ่อแม่ของเราที่แทบจะพูดภาษาลาวภาษาไทยไม่ได้เลย อีกอย่างที่แอดได้ตั้งเป้าหมายด้านความรักเอาไว้คืออายุ 35 ค่อยแต่งงานละกัน แต่เมื่อถึงเวลาถูกที่ถูกเวลาถูกคน คนที่เรารักเขาและเขาก็รักเรา มันจะไม่มีคำว่าต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ต่างความเชื่อ เหมือนดังที่พี่โบบอกนะครับ ความรักไม่จำแนกเชื้อชาติ ไม่จำแนกศาสนา อันนี้จริงที่สุดครับ เพราะเมียแอดเองก็เป็นคนต่างเผ่า ภาษาต่างกัน ที่สำคัญเธอเองนะครับก็พยายามที่จะเรียนรู้ภาษาของแอด ต่างคนต่างปรับเข้าหากันคนละครึ่งนะครับ หรือจะเรียกว่าบุพเพสันนิวาสก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนแอดเองทำงานข้าราชการครูนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาแอดก็ลาออกด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วก็ไปเจอกับแฟนปัจจุบันเนี่ยนะครับ กับเมียปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าโอเค ณ เวลานี้หรือว่าอายุเท่านี้เราจะแต่งงาน เราจะแต่งกับคนแบบนี้ สูงแค่นี้ รวยแค่นี้ หรือรวยมาก มันเป็นไปไม่ได้นะครับผม เมื่อถึงเวลามันจะมาเอง และตอนท้ายๆของคลิปนะครับ พี่โบก็ยังได้ฝากขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้โอกาสและให้งานทำ และขอบคุณนายจ้างนะครับ เพราะพี่โบบอกว่านายจ้างและเพื่อนร่วมงานก็รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอของเขา พี่เขานั้นมีอิสระในการประกอบความคิดความเห็นไอเดียต่างๆ และที่สำคัญนายจ้างและเพื่อนร่วมงานก็รับฟังอยู่เสมอ นี่คือความโชคดีของการทำงานอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับผม และต่อไปนี้นะครับ แอดจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้าง เมื่อเขาเห็นการสัมภาษณ์ของพี่โบ พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร เรามาเริ่มจากมุมมองแรกกันเลยนะครับผม ชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่าแรงงานลาวที่คิดดีกับคนไทยที่ได้มาทำงานแล้วยังนึกถึงบุญคุณน้องลาวคนนี้น่ารักครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าข้อได้เปรียบของคนลาวกับชาติอื่นๆในอาเซียนคือภาษา ขอให้เจอนายจ้างดีๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับพี่ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคนไทยใจดีสุดๆแล้ว ขนาดผมเคยเป็นนายจ้างยังเกรงใจลูกน้องเลย เพราะได้ลูกน้องดีนะครับ คนดีไม่แค่ผีนะคุ้มครอง คนก็คุ้มครองนะครับ ใครก็เอ็นดู เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าเห็นน้องโบประสบผลสำเร็จพี่ก็ยินดีด้วยครับ พี่ขอให้น้องมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่อง ให้น้องรักษาความดีความกตัญญูอย่างนี้ตลอดไปนะครับ โชคดีครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้นะครับ ขอให้มุมมองว่าทุกอาชีพล้วนมีศักดิ์ศรี ไม่เลือกงานจะนำพาชีวิตให้ก้าวหน้า มั่นคง วันหน้าย่อมสุขสบายอย่างแน่นอน ด้วยความรักและเคารพครับ คนชูชีวิตนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าบ่าวโบโซล่าเป็นบ่าวลาวที่ผมกดติดตามเป็นรายแรกนะครับ และกดไลค์ให้ทุกคลิปที่ออกมาในโลกโซเชียล ผมยังอยากให้บ่าวโบเป็นคนไทยเลย แต่ตอนนี้บ่าวโบก็เป็นเขยไทยแล้ว ก็รู้สึกยินดีและดีใจนะ อย่าลืมนำเสนอคลิปดีๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอขอบใจ สบายดี สวัสดีครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าบ่าวโบเขาก็ทำคลิปเสนอทุกๆมุมมองของประเทศไทยให้ชาวโลกได้รู้ได้เห็น ก็ถือว่าเขาได้ตอบแทนคนประเทศไทยทางอ้อมนะ ถึงเขาจะทำ YouTube เพื่อเงินก็เหอะ แต่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าการทำงานจะหนักหรือเบา ถ้ามีความสุขกับการทำงาน คุณจะไม่มีความทุกข์ ปัญหา มีไว้ให้แก้ การทำงานจะต้องลำบากก่อนสบาย หนทางไม่โรยด้วยดอกกุหลาบ คนไทยให้โอกาสทุกคน ถ้าเป็นคนดีขยันอดทนนะครับ ขอบคุณครับพี่ เรามาท้ายด้วยมุมมองที่ 9 นะครับ จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ขอบคุณมากครับที่รักประเทศไทย ประเทศไทย คนไทยก็รักประเทศลาว คนลาว อดีตสองประเทศก็คือประเทศเดียวกัน ถ้าฝรั่งเศสไม่มาแยกเขตแดนไทยลาว เราคงไม่แยกจากกันครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองจากพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ขอให้พี่ๆทั้งหลาย ทั้ง FC ของพี่โบนะครับ แล้วก็ FC ของสาวลาวคนอินดี้ และ FC ของละโบยบิน ขอให้พี่ๆนะครับ ทุกๆท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองนะครับ และที่สำคัญ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบิน ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับพี่ๆ ขอบคุณมากครับ